ในค่ำคืนที่ท้องฟ้ามืดครึ้มทำท่าเหมือนฝนจะตกลงมา มีแสงฟ้าแลบแบบป่าเป็นระยะระยะ ก็ได้หลายคนก็คงอยากจะพากันกลับบ้านไปนอนห่มผ้า ดูซีรีส์พระเอกหล่อๆอะไรแบบนั้น แต่เรากับเพื่อนอีกสี่คน ก็พากันนั่งรถเก๋งไปกินเลี้ยงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง มันเป็นวันเกิดของเพื่อนคนหนึ่ง ที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ เพื่อนมันเป็นเจ้าภาพกินให้เต็มที่ไม่ต้องเกรงใจ เพราะไม่ต้องได้ออกเงินเอง เมื่อโอกาสมันมาสักขนาดนี้แล้ว ใครอยากจะปฏิเสธ พวกเราก็เลยได้พากันไปนั่งกินเลี้ยงอยู่ที่ร้านอาหารกลางคืน มันเป็นร้านอาหารอร่อยดนตรีเพราะ จนทำให้เรานั้น แทบไม่อยากจะกลับบ้านเลยด้วยซ้ำ สนุกสนานเฮฮาไปเรื่อยๆ นั่งดื่มนั่งดริงกันไปพูดคุยกันไป ค่ำคืนนั้น มันก็เลยได้ล่วงเลยไปจนถึงตีหนึ่งกว่าๆพวกเราถึงได้ชวนกันกลับบ้านเริ่มที่จะง่วงนอนแล้ว ตอนที่เดินออกมาจากร้าน เพื่อนๆก็บอกน้องว่า ไว้มีโอกาสหน้าเราค่อยมาร้านนี้กันใหม่ ใกล้จะถึงวันเกิดของผู้ฉันแล้ว เราก็ได้แต่บอกเพื่อนๆไปนะว่า วันเกิดของฉันไม่มีเงินมาพาเลี้ยงร้านนี้นะเว้ย ฉันเงินเดือนน้อยนิดไม่มีเงินมาเลี้ยงเพื่อนๆหรอก พอได้พูดออกไปแบบนั้น เพื่อนๆจึงได้พากันร้องยี้กันใหญ่ ก่อนที่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันออกมา เกมไม่มีเงินแล้วใครจะมีเงินวะ อย่าหาข้ออ้างไม่อยากเลี้ยงเพื่อนคืนเลยนะ เราก็ไม่ได้พูดอะไรอีกได้แต่ยิ้มยิ้มเท่านั้น พอพูดจาหยอกล้อกันบ้างนิดหน่อยแล้ว จากนั้นพวกเราก็พากันเดินทางกลับบ้าน โดยที่เพื่อนจะขับรถไปส่งที่บ้านของเราก่อนเพราะมันอยู่ไกลที่สุดนั่นเอง พวกเรานั่งรถมาด้วยกันทั้งห้าคนไม่ได้ขับรถมาเอง ในระหว่างที่นั่งรถมานั้น พวกเราก็พูดคุยกันไปตลอดทาง แม้ว่ามันจะไม่ได้มีเพื่อนร่วมทางใดๆ แต่ด้วยความที่พวกเราอยู่กันห้าคนแบบนี้ มันก็สนุกสนานเฮฮาไม่เงียบเหงาอะไรอยู่แล้ว ทีนี้พอพวกเรานั่งรถออกมาจากร้านอาหารนั้นได้ประมาณครึ่งทาง เราเกิดได้รู้สึกปวดฉี่ขึ้นมา ก็เลยได้บอกเพื่อนที่เป็นคนขับรถว่า มองหาห้องน้ำให้หน่อยสิ ฉันปวดฉี่วะเมื่อกี้ลืมเข้า ถ้าจะให้กลับไปที่บ้านก็กลัวจะทนไม่ไหว พอเราได้พูดออกไปแบบนั้น เพื่อนคนหนึ่งมันก็พูดขึ้นมาบ้างนะว่า ใช่ๆรีบหาห้องน้ำหน่อย ฉันอยากจะไปปลดทุกข์ ไม่รู้ว่ากินอะไรผิด อยู่ดีๆท้องมันกลับได้เริ่มปั่นป่วนขึ้นมา พอดีว่าตอนนั้น มันใกล้จะถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ที่พวกเราได้เข้าไปแวะอยู่บ่อยๆเพื่อนมันก็เลยได้ขับรถเข้าไปจอด เพียงแต่ว่าตอนนั้นพนักงานในปั๊มเขากำลังจะปิดปั๊มแล้ว เพราะเราได้เอาเหล็กมากั้นเอาไว้ เพื่อนก็เลยได้แต่จอดรถเอาไว้ที่หน้าทางเข้า ก่อนที่เรากับเพื่อนจะรีบลงจากรถร้องบอกพนักงานไปว่า ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะรีบออกมา น้องพนักงานคนนั้นก็เลยรีบบอก พวกผมปิดไฟเอาไว้หมดแล้วพี่เปิดไฟกันเอาเองก็แล้วกันนะ อยู่ที่หน้าห้องน้ำนู่นแหละ เรากับเพื่อนอีกสองคนที่ลงไปเป็นเพื่อนกัน ก็ได้พากันเดินไปที่ห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังปั๊มนู่น ส่วนเพื่อนที่เป็นคนขับรถ กับเพื่อนที่นั่งหน้าคู่กันนั้นก็พากันนั่งอยู่ในรถ พวกมันขี้เกียจเดินไป เรากับเพื่อนทั้งสอง ก็เลยได้แต่พากันสาวเท้าก้าวยาวๆ เข้าไปหาห้องน้ำที่ว่า ซึ่งห้องน้ำผู้หญิงที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้นั้น มันจะมีห้องน้ำอยู่ประมาณสี่ห้อง ด้วยความที่ปั๊มกำลังจะปิดแล้ว ห้องน้ำมันก็เลยว่างไม่มีคนอื่นเข้าแต่อย่างใด พวกเราเดินไปถึงก็ได้เปิดไฟในห้องน้ำให้มันสว่างขึ้นมาในทันที เพื่อนมันก็เลือกเข้าไปห้องที่สอง เราก็เลือกเข้าห้องที่หนึ่ง ส่วนเพื่อนอีกคนนั้นมันไม่ได้ปวดฉี่แต่อย่างใดแค่มาเป็นเพื่อนก็เท่านั้น มันก็เลยได้แต่ยืนรออยู่ที่หน้าห้องน้ำนู่น ทีนี้ในระหว่างที่เรา กำลังนั่งทำธุระอยู่นั้น อยู่ดีๆ เพื่อนที่ยืนรออยู่หน้าห้องน้ำมันกลับได้พูดขึ้นมานะว่า เฮ้ยพวกแก รีบออกมาเร็วๆหน่อย กูเห็นใครก็ไม่รู้ว่าอยู่ห้องน้ำห้องที่สี่ข้างในนู่น มันแปลกๆรีบออกมาดูเร็ว เมื่อเพื่อนได้พูดขึ้นมาแบบนั้น มันก็ทำเอาเราถึงกับต้องรีบทำธุระของตัวเองให้เสร็จ รีบใส่กางเกงเดินออกมา พอได้มาเจอหน้าเพื่อน เพื่อนมันกลับมีสีหน้าที่ดูตกใจไม่ใช่น้อย พร้อมกับชี้มือเข้าไปในห้องน้ำห้องที่สี่ ที่อยู่ด้านในสุด เราก็รีบหันไปมองตาม เราก็รีบหันไปมองตามเพื่อนในทันที แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ มันเป็นห้องน้ำที่ว่างเปล่า เราก็เลยได้แต่บอกเพื่อนไปนะว่า แกตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ดื่มมาเยอะละสิ มันไม่มีอะไรหรอกนะ ดูสิอีฟ้า มันก็ยังขี้อยู่เลย มันไม่ได้สนใจที่ออกมาเลยด้วยซ้ำ ซึ่งเพื่อนที่ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำนั้น มันก็ยังคงนั่งทำร้ายอยู่ในห้องน้ำ ไม่ได้รีบออกมาแต่อย่างใด เมื่อเราพูดออกไปแบบนั้น เพื่อนมันก็เลยบอกว่า งั้นฉันเดินออกไปรออยู่ที่นอกห้องน้ำนะ ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เราก็เลยได้แต่บอกเพื่อนไปว่า ตามใจตามสบายแกเถอะ ทีนี้เราก็เลยได้ไปยืนล้างมือ อยู่ที่หน้ากระจก ล้างไปล้างมา หางตาของเรากลับได้เห็นอะไรบางอย่าง ที่มันสะท้อนอยู่ในกระจก เราเห็นเป็นเหมือนใบหน้าของคน ที่กำลังแอบส่องมาดู ว่าใครทำอะไรอยู่หน้าห้องน้ำอะไรแบบนั้นครับ ซึ่งใบหน้าของคนที่เราได้เห็นนั้น มันก็อยู่ในห้องน้ำห้องที่สี่ ที่เพื่อนได้บอกว่าเห็นมีคนนั่นเอง พอได้เห็นอะไรแวบๆแบบนั้น เราก็ถึงกับรีบหันควับไปมองในทันทีทันใด ก่อนที่เราจะเห็นเป็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง ผุบเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว เมื่อรู้ว่ามีคนได้เห็นตัวเองอะไรแบบนั้น มันก็ทำให้เราถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมา ทั้งๆที่คิดว่าห้องน้ำนี้ มันไม่น่าจะมีคนอยู่ เพราะไฟก็ได้ปิดไปแล้ว เราก็ทำเป็นใจดีสู้เสือพูดถามออกไปนะว่า อะไรนะ มาทำอะไรอยู่ในนั้น แต่ทุกอย่างมันกลับเงียบ ไม่มีใครเดินออกมาแต่อย่างใด เพื่อนที่ยืนรออยู่ข้างนอก มันคงจะได้ยินที่เราพูดถามออกไปละมั้ง มันก็เลยได้เดินเข้ามาถามว่า แกพูดกับใคร แกเห็นผู้หญิงคนนั้นแล้วใช่ไหม ฉันบอกแล้วไม่เชื่อ แล้วก็ได้แต่เอื้อมมือไปดึงแขนเพื่อนเอาไว้ กลัวว่าเพื่อนมันจะเดินออกไปก่อน เราพูดบอกเพื่อนไปเนี่ยว่า เราเดินเข้าไปดูใน เราเดินเข้าไปดูกันไหม ว่ามีใครอยู่ในนั้น เมื่อกี้ฉันเห็นใบหน้าของผู้หญิงผุบเข้าไปนะ มันอาจจะมีใครอยู่ในนั้นก็ได้ เราเดินเข้าไปดูกัน เมื่อกี้แกก็เพิ่งบอกว่าเห็นไม่ใช่หรอ เรายังไม่ได้พิสูจน์กันอะไรเลย เพื่อนมันก็พูดมานะว่า จะดีเหรอ เราให้อีฟ้ามันออกมาก่อนไม่ได้หรือไง ค่อยเดินไปดู สามคนมันก็อุ่นใจกว่าสองคนนะ เมื่อเพื่อนมันได้พูดขึ้นมาแบบนี้ เราก็เลยได้รีบร้องไปถามฟ้า ที่นั่งทำธุระอยู่ในห้องน้ำห้องที่สองว่า ฟ้า แกเสร็จหรือยัง รีบออกมาเลย เพื่อนมันก็ได้แต่ตะโกนกลับมานะว่า แป๊บหนึ่ง รอเดี๋ยว เรากับเพื่อนก็เลยได้แต่พากันยืนรอ โดยที่สายตานั้น ก็ยังจับจ้องไปที่ห้องน้ำห้องที่สี่ที่อยู่ด้านในสุด ว่าจะมีใบหน้าของคนโผล่ออกมาอีกหรือเปล่า จนสักพัก ได้ยินเสียงเพื่อนกำลังราดน้ำ คงจะทำธุระเสร็จเรียบร้อยอะไรแล้ว ในระหว่างที่เราได้หันหน้ามองเข้าไปที่ห้องน้ำห้องที่สี่นั้น คราวนี้อยู่ดีๆเรากลับได้เห็นใบหน้าของผู้หญิง โผล่ออกมา มันจะต้องการส่องดูคนที่อยู่ข้างนอกว่าไปแล้วหรือยังอะไรแบบนั้น มันก็ทำให้เรากับเพื่อน ได้เห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นได้อย่างชัดเจน ก่อนที่เธอจะได้ผุบหลบเข้าไปข้างในอีกครั้ง แต่พอได้เห็นอย่างชัดเจนขนาดนี้ มันก็ทำให้เราแปลกใจนะว่า ทำไมใบหน้าของผู้หญิงคนนี้ มันถึงได้ขาวๆซีดๆอย่างกับคนไม่มีเลือดเลยล่ะ แม้ว่ามันจะเป็นใบหน้าเหมือนคนปกติก็ตาม แต่ใบหน้าของคน มันก็ไม่น่าจะขาวได้แบบนี้นี่ ทีนี้พอเพื่อนได้เปิดประตูห้องน้ำออกมา เพื่อนมันก็ถามนะว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกแกถึงได้ทำสีหน้าดูตกอกตกใจสักขนาดนี้ล่ะ เราก็เลยได้แต่บอกฟ้าไปนะว่า เมื่อกี้พวกฉันเห็นใบหน้าของผู้หญิง ผู้ไม่ก็เป็นในห้องน้ำห้องที่สี่นะสิ พอลองถามออกไปว่าเป็นใครทำอะไรอยู่ในนั้น เธอก็ไม่ได้พูดตอบอะไรกลับมาเลย ก็เลยคิดว่าจะเดินเข้าไปดูว่าเป็นใครทำอะไรอยู่ในนั้นนะสิ พอเราได้พูดออกไปแบบนั้น ฟ้ามันเป็นคนที่หำหามห้าวๆมันกับผู้ชายอยู่แล้ว มันก็เลยพูดขึ้นมานะว่า โอ้ ฉันก็นึกว่าเรื่องอะไรแค่นี้เอง ก่อนที่เพื่อนมันจะเดินดุมๆเข้าไปที่ห้องน้ำห้องที่สี่ พอเริ่มกับเปิดประตูเข้าไปในทันทีทันใด เรากับเพื่อนเรากับเพื่อนก็เลยได้แต่พากันรีบเดินตามเข้าไป พอได้ส่องก็ไปในห้องน้ำห้องที่สี่ มันก็ทำเอาพวกเราสองคนนั้นถึงกับพากันดวงตาเบิกโพลง ดูตกอกตกใจไม่ใช่น้อย เพราะมันเป็นห้องน้ำที่ว่างเปล่าไม่มีใครอยู่เลยสักคนเดียว มันก็ทำเอาเรากับเพื่อน ถึงกับเกิดคำถามขึ้นมาในทันทีทันใดว่า แล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้ล่ะเธอไปไหน ทั้งๆที่ก็เห็นใบหน้าผุบหายเข้าไปอย่างชัดเจนสักขนาดนั้น ฟ้ามันก็บอกทั้งว่า พวกแกพากันตาฝาดไปเองนะสิ มันไม่มีอะไรหรอกคงจะพากันเมาและจินตนาการไปเองมากกว่า ฟ้ามันไม่ได้พูดเปล่า ยังเดินก็ไปในห้องน้ำนั้นอีกด้วยเพื่อที่จะส่องดูหลังประตูว่ามีคนแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า แต่มันกลับไม่มีใครเลย มันก็เลยได้เดินออกมา ทีนี้เราเองนั้นก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกันว่า มีใครอยู่ในห้องน้ำนั้นไหม หรือว่าฟ้ามันแอบแกล้งทำเป็นไม่เห็น เราก็เลยได้เดินเข้าไป ทีนี้สายตาเจ้ากรรมของเรานั้น กลับดันมองไปเห็นอะไรบางอย่าง อยู่ในถังน้ำ เราก็เลยได้ดึงแขนเพื่อนที่อยู่ข้างหลังเรามาดูด้วยกัน เพื่อนมันก็เดินเข้ามา คราวนี้ อะไรที่เราได้เห็นอยู่ในน้ำนั้น มันกลับค่อยๆได้เด่นชัดขึ้นมาเด่นชัดขึ้นมา จนได้กลายเป็นใบหน้าของผู้หญิง ที่เราได้พากันเห็นเมื่อกี้นั่นแหละ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น เธอค่อยๆโผล่ขึ้นมาอยู่ผิวน้ำ ก่อนที่จะยิ้มให้เรากลับคืน แล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตา พร้อมกับไฟในห้องน้ำที่ดับพรึบลงแบบทันทีทันใด มันก็ทำเอาเรากับเพื่อนนั้นถึงกับพากันแหกปากร้องกรีดขึ้นมาอย่างดังว่าผีหลอกผีหลอก ก่อนที่จะได้รีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำห้องที่สี่นั่น ฟ้าที่เดินออกไปก่อนเพื่อน มันก็รีบพูดถามขึ้นมานะว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเรากับเพื่อนในตอนนั้นไม่ได้สนใจมันอะไรอีกแล้ว ได้แต่พากันรีบวิ่งแหกปากออกไปจากปั๊มน้ำมันแห่งนั้นในทันที โดยที่มีฟ้านั้นรีบวิ่งตามหลังมาติดๆพอขึ้นรถได้ เพื่อนเจ้าของรถมันก็พูดถามขึ้นมานะว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกแกถึงได้รีบวิ่งออกมาหน้าตาแตกตื่นสักขนาดนั้น เราได้แต่บอกเพื่อนนะว่า ขับรถออกไปก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เพื่อนมันก็เลยได้รีบขับรถออกไปจากปั๊มน้ำมันแห่งนั้น จนกระทั่งไปถึงบ้านของเรา เราถึงได้เปิดปากเล่าสิ่งที่ตัวเองได้เจอได้เห็นในห้องน้ำนั้น ให้กับเพื่อนๆได้ฟัง โดยที่มีเพื่อนที่เจอด้วยกันนั้นมายืนยันอีกคน ว่าได้เห็นจริงๆ ซึ่งเพื่อนแต่ละคน ก็พากันดูตกอกตกใจไม่ใช่น้อย มีแต่ฟ้านั่นแหละที่มันบอกว่า พวกแกมันโหนคิดไปเอง ฉันไปด้วยก็ยังไม่ได้เห็นอะไรเลย เราก็ได้แต่พูดบอกฟ้าไปเนี่ยว่า แกไม่ได้ดูในอ่างน้ำนะสิก็เลยไม่เห็นอะไร บางทีแกอาจจะตาถั่ว ไม่สนใจไม่ได้หันไปมองก็ได้ก็เลยไม่เห็น ซึ่งฟ้ามันก็ไม่ได้อะไรเพราะมันไม่ได้เห็นจริงๆ เพื่อนที่เห็นด้วยกันกับเรา มันก็ถึงกับไม่กล้าที่จะไปนอนที่บ้านของตัวเอง มันได้แต่ลงรถพร้อมกันกับเรา มันบอกว่าคืนนี้ฉันขอนอนที่บ้านแกแล้วกัน ฉันไม่กล้ากลับไปนอนที่บ้านของตัวเองหรอก และเพื่อนๆทั้งสามคน ก็พากันนั่งรถกลับบ้านของตัวเองต่อไป ส่วนเรากับเพื่อนที่ได้เจอมาด้วยกันนั้น ก็รีบเดินเข้าบ้านในทันทีทันใด มีที่ว่าหลังจากนั้น มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีก พอวันต่อมาก่อนที่จะพากันไปทำงานนั้น เรากับเพื่อน ก็พากันไปทำบุญที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีหรือวิญญาณผู้หญิง ที่พวกเราได้พากันไปเจอไปเห็น ในปั๊มน้ำมันแห่งนั้น ซึ่งเอาตามตรงเราไม่รู้หรอกว่า ผู้หญิงที่พวกเราพากันไปเจอในห้องน้ำ ในปั๊มน้ำมันแห่งนั้นเธอเป็นใคร มาจากไหน แต่เราก็คิดนะว่า เธอก็คงจะต้องเป็นวิญญาณผี ที่มาเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำแห่งนั้นนั่นแหละถึงได้สิงสถิตอยู่ในที่นั่น จนกระทั่งวันหนึ่ง เราก็ได้ไปรู้อะไรบางอย่างมานะว่า ก่อนที่จะมาเป็นปั๊มน้ำมันแห่งนี้ ที่ตรงนี้มันเคยเป็นสวนของชาวบ้านคนหนึ่ง ที่เจ้าของสวนเคยได้ไปผูกคอตายอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งในสวนนั่น ด้วยความที่น้อยใจสามี สามีนอกใจไปมีผู้หญิงคนอื่น ก็เลยได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายแบบนั้น ทีนี้มันก็เลยได้กลายเป็นสวนเฮี้ยน แม้กระทั่งเจ้าของสวนเอง ก็ยังถูกผีหลอกอยู่เป็นประจำ สุดท้ายก็เลยได้ขายที่สวนนี้ออกไป จนเขามาซื้อทำเป็นปั๊มน้ำมัน ซึ่งตรงที่สร้างห้องน้ำนั้น มันก็ตรงกับที่ผู้หญิงคนนั้นได้มาผูกคอตาย วิญญาณของเธอ ก็เลยได้มาสิงสถิตอยู่ที่ห้องน้ำแห่งนี้ก็ได้ ซึ่งเท็จจริงนั้นจะเป็นยังไง เราก็ไม่อาจที่จะทราบได้เหมือนกัน เพียงแต่ได้ยินได้ฟังมาแบบนี้ แล้วก็ได้แต่คิดนะว่า ถ้ามันไม่ใช่วิญญาณของผู้หญิงที่ฆ่าตัวตายตนนั้น มันก็คงจะต้องมีผู้หญิง มาเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำแห่งนี้แน่นอน เพียงแต่ว่าเขาปิดข่าวก็เลยไม่มีใครรู้นั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด